สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะทุกคน <laughs> มาแบบไม่ให้สุ้มไม่เสียงอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ บอกตรงเลยว่าตัดไม่ทันแล้วนะคะ ก็มาดึกเลยนะ ตอนนี้ที่ เอ่อ ตอนนี้ประเทศไทยกี่โมง ช่วยช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหม นะคะ นะคะ เดี๋ยวหมอจะขออนุญาต นิดนึง กดกล้องหน่อย นะคะ โอเคไหม พอดีไหมอ่ะ โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายกันได้นะ เดี๋ยวนะหมอขอเช็คเสียงก่อน ก็ ใครยังไม่นอนก็คุยกันได้นะคะ นอกเรื่องกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดเป็นลัคนาลัคนาไปแล้วกันเนาะ ใครยังไม่นอนก็คุยกันได้นะคะ นอกเรื่องกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดเป็นลัคนา โอเค เอาเป็นว่าได้ยินเนาะทุกคน ชัดเจนนะคะ โอเคได้ยินนะ พิมพ์คอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าได้ยินแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยว หมอจะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ จะเริ่มเลยนะ จะเริ่มเลย โอ้ จะเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิงหาหกเจ็ดใช่ไหมโอเค โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหมอให้แอดมินแก้นะ ขอบคุณทุกคนมากเลยหูยมาดูเร็วมาก น่ารักมาก ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ที่ประเทศไทยกี่โมงแล้วอ่ะ ดึกใช่ไหมอ่ะ โหย <laughs> โอเค ได้ยินกันชัดเจนเนาะ เดี๋ยวให้น้องพิมพ์ให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวให้แก้หลังบ้าน อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแก้ เออ นี่หมอทำคนเดียวเลยนะทุกคนตอนนี้ก็นะคะ ก็ โอเค เดี๋ยวนะ เอาลัคนาราศีแรกก่อนเมษ แล้วเดี๋ยวจบคลิปแล้วก็ลัคนาราศีต่อไปยาวๆไปเรื่อย หรือว่าทุกคนอยากจะให้ทำคลิปเดียวหมดเลย แล้วก็ ให้ให้เอ่อ ให้น้องไปเขาเรียกไงนะ ไปเอาภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาไทยปนกัน เอาไปทำ time stamp ให้ ดีไหม This is correct ดีไหมคะ อืม แล้วเดี๋ยว เอ่อ ระหว่างที่เราดูกันไปอย่างเงี้ย จะถาม เอ่อ ดูดวงไปด้วยก็ได้นะ อ่า ใครมีตัวแทนอยากจะถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลย <laughs> สี่ทุ่ม อ๋อ สี่ทุ่มใช่ไหมอ่ะ จะสี่ทุ่มโอ้โห โหดร้ายมาก โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นคลิปที่ เออไม่ใช่เป็นคลิป เป็นไลฟ์สดที่ คุยกันไป ทายดวงกันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวแป้งจะให้น้องทำ time stamp ไว้ให้ แต่เดี๋ยวแป้งช่วยเขาดีกว่า Why so sorry Oh my god Oh what the hell ว้าว what's wrong What มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน <laughs> โอเคทุกคน มานะคะ เดี๋ยวช่วยน้องจดไปด้วย โอ้โห น่ารักมากเข้ามาดูกันนะคะ ก็เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวดูลัคนาราศีเมษไปด้วย แล้วพอจบเมษอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ดูดวงฟรีไปด้วย เผื่อใครมีประเด็นอยากจะถามอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ได้เลยนะ อืม เอาลัคนาราศีเมษก่อน แต่ถ้าใครมีเพื่อนชาวราศีเมษหรือตัวเองเป็นราศีเมษนะคะ ก็ถามแทนได้ว่าช่วงนี้ราศีเมษจะเป็นไปทิศทางไหนบ้างคะ ได้ โอเค ทีนี้ขอดูโดยรวมก่อนเลยนะคะ ว่าลัคนาราศีเมษเอาเรื่องการเงินก่อน อันดับแรกนะคะ การเงินนะ หมอขอไปแบบสบายๆ โอ้โห การเงินเนาะ โอ้โห ไพ่ The Death ช่วงเนี้ยกระเป๋ารั่วไหลมากนะคะ ใช้เงินเดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยวกับการลงทุนค่อนข้างเยอะ บางคนเกี่ยวกับการลงทุนต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งโดนโกงไปมีเรื่องคดีความหรืออะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่อาจจะเพิ่งจบไป แต่ไพ่ใบนี้มันเรามีความรู้สึกว่ามันมีความหมายที่ว่า โอเค คดีมันอาจจะยาวนานแล้ว แต่ทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้วนะคะ เราอาจจะเป็นฝ่ายชนะด้วย ชนะไหมอ่าชนะ ชนะ ชนะนะคะ บางคนก็ได้ค่าทำขวัญหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในเรื่องการเงินหลังจากนี้นะคะ คุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู หลังจากที่บางคนเสียเงินก้อนใหญ่ไป เพราะไพ่ The Death มาเป็นไพ่ใบแรกนะคะ ใบแรกเป็น first เอ่อ first first เลยของวันนี้นะคะ อืม อือหือ ได้จ้ะ คุณจิ๊บใช่ไหม อืม ได้เลย โอเค ดูไปคุยไปเล่นกันไปแล้วกันเนาะ <laughs> นะคะ คุณจิ๊บ อ่ะ ได้ คุณจิ๊บเป็นลัคนาราศีเมษหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ดูเป็นตัวแทนให้เพื่อนด้วยนะคะ โอเค แต่ว่าขอดูเรื่องการ การโชคลาภก่อนดีกว่า ขอดูเรื่องโชคลาภของชาวราศีเมษลัคนาเมษ โอเค ถ้าไพ่สองใบนี้ออกมา มันมีความหมายเหมือนกับว่าเราได้ทุกขลาภนะ อย่างที่บอกบางคนอ่ะ อาจจะมีเรื่องคดีความก่อนหน้านี้ มีเรื่องผิดใจ โดนหลอกเงินไปนะคะ แล้วก็จะได้เงินกลับคืนมา หรือบางคนอาจจะได้โชคลาภจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องไปหา <laughs> นั่งทางในที่ไหนไม่ใช่ เราอาจจะมีการฝัน มีการฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ dream เอ่อ ฝันขึ้นมา ฝันแล้วก็รู้สึก หรือมีทราย มีเซนส์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นอายุของคนตาย เป็น เอ่อ เอ่อ บ้านเลขที่ เป็น เป็นเลขอะไรที่เกี่ยวกับความสำคัญเกี่ยวกับตัวเขาอะนะ มันก็เลยทำให้เกิดโชคลาภขึ้นมานะคะ ในเดือนนี้นะ มังกรใช่ไหมคะ ได้เลย เดี๋ยว โอเค ถ้าอย่างนั้นใครเข้ามาเดี๋ยวดูอันนั้นให้ก่อน พอเมษจบเดี๋ยวต่อด้วยมังกรดีไหม ใครอยู่ดึกได้ <laughs> ตอนนี้เมืองไทยสี่ทุ่มแล้วใช่ไหมอ่ะโอ้โหขอโทษนะทุกคน โอเค แป้งจะทำไปจนกว่าไม่มีคนจะดูเนี่ยแหละทำไปเรื่อยๆมีปัญหาอะไรคุยกันนะคะจะดูให้ไปเรื่อยๆเลยนะอ่ะโอเค แต่ขอโทษจริงที่ช่วงนี้โฟกัสแต่ธุรกิจของตัวเองนะคะยังไงก็ต้องเติบโตมาแต่ว่าช่องนี้ยังอยู่ตลอดกาลบอกเลยยังอยู่ตลอดกาลแล้วก็ เอ่อ พอเคลียร์เรื่องส่วนตัวเสร็จอะยังไงอะ ก็จะ กลับมาทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น นะคะอืม อ่ะทีนี้ขอดูเรื่องการงานของชาวราศีเมษหน่อยนะคะโอเคก็ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ในองค์กรที่เป็นผู้หญิงที่มีตำแหน่งที่สูงกว่านะคะอืมอาจจะโดนคนในที่ทำงานกลั่นแกล้งหรือเป็นกลุ่มเป็นก้อนกลั่นแกล้งนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าคุณสามารถเอาอยู่นะไพ่บอกว่าอะไรที่เป็นความลับเก็บไว้อย่า อย่าไปแพร่งพรายให้ใครรู้หรืองานอะไรที่มันเป็นความลับหรือช่วงนี้คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานอะไรที่มันเป็นความลับนะคะแล้วทำให้เกิดปัญหากับตัวเองภายหลังได้นะคะระวังมีปัญหาชู้สาวในเรื่องที่ทำงานด้วยโดยที่เราอาจจะไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องโดนข้อหาหมั่นไส้อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนแต่ในเรื่องของงานถ้าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ partner ต่างชาติถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ partner ต่างชาติต่างภาษานะคะเข้ามานะอืม แต่ว่าช่วงนี้การงานของคุณบางคนอะชาวราศีเมษและลัคนาเมษพูดตรงนี้เลยว่าคุณได้ทำสองงานแน่นอนมีงานหลักอยู่แล้วก็มี second job อยู่แล้วมี second job เข้ามาด้วยนะคะมี second job เข้ามาด้วยเป็นงานที่สองเป็นงานที่รายได้ดีบางคนมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจเปลี่ยนงาน ถามว่าได้ไหมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานหรือบางคนเปลี่ยนแล้วมีโอกาสจะได้งานในบริษัทที่เราคิดว่าเราทำได้นะคะแต่ว่าเข้าไปตอนแรกต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้รับงานที่แบบ เป็นสมมติเข้าไปคุณตำแหน่งแรกเป็น manager แต่อาจจะเป็นเหมือนเป็นกึ่งกึ่งผู้ช่วย manager หรือว่าทำนู่นทำนี่ นะคะก็เลยเหมือนกับว่างานในช่วงแรกอาจจะยุ่งยุ่งหน่อยประมาณนี้นะคะแล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับงานค่อนข้างเยอะในเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงวันที่สิบสี่ สิบเจ็ด สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะช่วงนั้นเกิดตลอดจุกจิกเข้ามาแต่ถามว่าแก้ได้ไหม โอ้ skill คุณแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณแก้ได้คุณแก้ได้นะคะแล้วก็จะมีเพื่อนที่ทำให้คุณไว้ใจที่เขาจะช่วยเหลือคุณคนคนอาจจะเป็นเพศที่สามอะไรประมาณนี้ แอล จี บี ที คิว พลัส นั่นนะ อืมนะคะ ก็ เออ เขาอาจจะหมายถึงว่าบางคนบางท่านนะแต่เอาเป็นว่าเป็นเพศไหนก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยช่วยคุณนั่นเอง นะคะส่วนเรื่องการเงินการลงทุนอีกสักหนึ่งใบช่วงนี้การเงินการลงทุนไพ่บอกว่า ไอ้ที่ลงทุนไปแล้วก็อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มในเดือนนี้ นะคะเพราะมีโอกาสติดลบนะคะไพ่แฮงแมนเนาะโอเค จ้ะไพ่ judgment ไพ่ใบนี้ระวังด้วยนะคะ เคยติดหนี้อะไรใครไว้ หรือหนี้บุญคุณอะไรใครไว้ เดือนนี้จะมีเกณฑ์แบบคนแบบอยู่ๆมาทำให้กวนใจจุกจิกกวนใจ กลับมาอยากจะทวงบุญคุณนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องของมรดกเลือดต้องระวังใช้คำนี้เลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ขู่ให้กลัวนะแต่แบบ มันมีทรายเข้ามาแบบนี้จริงๆนะคะ ก็ ระวังการแบ่งผลประโยชน์ระหว่างพี่น้องด้วยแล้วกันนะคะ ช่วงนี้นะเออ สุขภาพของชาวราศีเมษลัคนาเมษหน่อยได้ไหมคะ โอเค ก็ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยๆตกท่อหรือว่าชนโต๊ะอะไรประมาณนี้นะคะ ขับรถชนเล็กๆน้อยๆแต่แบบรถอาจจะเสีย แต่เราเองไม่ได้เป็นอะไร นะคะ แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีนะให้เสียทำไมใช่ไหมคะ โอเค มาทีนี้มาจบแล้วนะ มาต่อกันเรื่องความรักนะคะ ความรักชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ความรักชาวราศีเมษลัคนาเมษแต่ว่าโอเค ระหว่างพักราศีเมษดูให้คุณสิรินันท์หน่อยละกัน ถือว่าเป็นตัวแทนของชาวราศีเมษนะคะว่า ในเรื่องของคนคุยเก่านะคะ ขอพูดถึงเรื่องคนโสดเข้าเรื่องคนโสดแล้วกัน คนคุยเก่าจะได้กลับมาคุยกันไหมคะ กรณีแรกของคนราศีเมษก่อนนะคะ อันนี้เป็นราศีของเขา คนคุยเก่าของชาวราศีเมษจะกลับมาไหมนะคะ มีการกลับมาพูดคุยกัน เขาจะมาขอกลับมาขอเจรจาแบบอยากคุยกันอยากกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นสถานะไม่ชัดเจน ทีนี้ขอแอบดูคุณจิ๊บหนึ่งใบ ดวงของคุณจิ๊บเองคุณจิ๊บเป็น The Star คุณจิ๊บคะเดี๋ยวเขาจะกลับมาค่ะ แล้วก็กลับมาเหมือนกับแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ให้เราแบบ ไป healing เขาคุณจิ๊บเป็นฝ่ายให้ให้มาตลอดอะแต่ก็จงเป็นตัวของตัวเองด้วยในทุกๆของความสัมพันธ์นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว เราจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่า toxic อ๋อ oh sorry ภาษาไทยภาษาอังกฤษ toxic relationship อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของความขัดแย้ง นะแล้วเหมือนเราต้องฝ่ายยอมตลอดนะคะอืมแต่ส่วนชาวราศีเมษเริ่มด้วยคนโสด คนโสดแน่นอนอยู่แล้ว คนคนเก่ามีเกณฑ์ที่จะกลับมากลับมาไม่พอ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบได้คุยได้เจอกับใครคนใหม่ เป็นชาวราศีมิถุนเป็นชาวราศีกุม และ เป็นชาวราศีธนูนะคะ กลับมากลับมานะคะ มีเกณฑ์ได้กลับมาคุยกัน คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าผมเป็นท่านคือชาวราศีมังกรด้วย คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าคบซ้อนคบสองคนเก่าก็กลับมาคนใหม่ก็กลับมา ไม่รู้จะตัดสินใจ ให้มันออกมาในรูปแบบใดๆนะคะ นึกไม่ออกเลยอะประมาณนั้นนะคะ อืม บางท่านคุยชาวราศีกัน ประมาณสองสัปดาห์สุดท้ายของความสัมพันธ์ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะอยู่นิ่งๆเงียบคนเดียวนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์ที่สามคนเก่ากลับมาแต่อยู่ๆหายไป สัปดาห์สุดท้ายคนใหม่หายไปเฉยเลย คนเก่ามาวนเวียนในชีวิต สรุปในเดือนนี้ขอหนึ่งใบคนโสดจะโสดต่อไปไหม เรียกว่าโสดไม่สนิท โสดบ้างไม่โสดบ้าง ใช้คำนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณคนเก่ามา คนใหม่ไป คนเก่ามา คนใหม่ไป สลับกันอยู่อย่างนี้ ทีนี้ขอดูความรู้สึกของคนเก่าค่ะ เขาคิดยังไงชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนคุยกับชาวต่างชาตินะบางคนคุยกับคนไกลนะคะ เขารู้สึกไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนแสนดีในสายตาเขานะคะ ทุกๆครั้งเขากลับมารู้สึกว่ามันมีความสุข มันมีความ happy มันอยากกลับมาคุย แล้วก็คุณเป็นเป็นเหมือนยาใจ เป็นเหมือนสิ่งที่มัน healing เขาได้ดีมากๆเลยนะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อ อืม ได้จ้ะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อไปเลยนะคะ ชาวมังกร เอ้ย ชาวเมษนะคะ ชาวเมษ ทีนี้คนใหม่ค่ะ คิดยังไงกับคุณสามดาบ คนใหม่ที่หายไปสาเหตุคือเขาเสียใจ เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ว่าจะเอาคนใหม่หรือคนเก่านะคะ อืม แต่เขามีความสุขมากกับการที่อยู่กับเรา เขาพร้อมที่อยากจะพาเราเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่าไปเอาชนะมันเลยค่ะ คนเก่านะ ไพ่บอกนะคะ คุณจะอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เรียกว่าคุณเฉิดฉายมาก คุณเลือกได้ แต่เลือกทีละคน ใช้เวลาถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งตัดสินใจกับใครนะคะ เพราะว่าปัญหาวุ่นวายมันจะเข้ามาด้วยนะคะ ประมาณช่วงสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามมันจะมีฟีลเหมือนกับประมาณว่าคนใหม่ของคนรักเก่าคุณจะมาเหมือนมาวอลแวร์กับคุณอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เออหูเออหนาวจังเลยอะเปิดฮีเตอร์ปะสักครู่นะทุกคน please hold โอเค โอเค come back อ่ะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ เออก็ ทีนี้มาดูกันต่อว่า แล้วในใจของคุณคิดยังไงบ้างคนโสดนะคะ โอเค คุณจะเป็นผู้เลือกแล้วนับจากนี้ไปไพ่ The Emperor ชัดเจนมาก มันทั้งคุยชราศีเมษลัคนาเมษ คุณจะใช้คำว่าคุณ คุณขอเป็นผู้เลือก แต่มันมีทรายว่าอยากจะเป็นผู้ล่าเหรอ หรือยังไง <laughs> ตัวเลยอยากเป็นผู้ล่าด้วยเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอานะ เหนื่อยนะ เป็นผู้ล่านะนะคะ เป็นผู้ล่าแล้วเหนื่อยนะคะ อืม มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยนะ บอกเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราต้องชัดเจนไปกับตัวเองเลย ก็คือ เอางี้ดีกว่า จะคุยกี่คนแต่อย่าโกหก เคลียร์ไหม อย่าโกหกดีกว่าดีที่สุดนะคะ โอเค ประมาณนี้ มาสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษนะคะ หูขอบคุณทุกคนมาก ยังดึกปานนี้แล้ว ยังดูกันอยู่เลยอ่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อืม ชาวราศีเมษสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ อ่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แอบรักจะสมหวังไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์แอบรักของชาวราศีเมษจะสมหวังไหมนะคะ ดีค่ะ ช่วยถามหมอไม่ค่อยไม่ค่อยมีมีเขาเรียกนะหมอไม่ค่อยมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องความรักมากสักเท่าไหร่ ช่วยช่วยกันถามดีแล้วทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ อืม แอบรักสมหวังไหมไพ่ขึ้นมาเป็น Hanged Man อะเขาถ้าชาวราศีเมษแอบรักใครมีเกณฑ์สมหวังยากอยู่เพราะคนคนนี้ยังโฟกัสกับเรื่องของตัวเองเขามีปัญหาส่วนตัวด้วยนะคะบางคนเขาบอกคนเป็นหมอหรือเป็นทำงานใหญ่โตถึงนักการเมืองอะไรเงี้ยเหรออันนี้ในกรณีบางท่านบางคนเอาเป็นว่าทำงานราชการส่วนท้องถิ่นอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเขายังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองเป็นหลักโอกาสที่จะคบกันยาก แล้วเขาโฟกัสเกี่ยวกับงานมากๆนะคะอืมทีนี้ขอดูคำถามพิเศษให้กับคุณนิชานันนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแอบรักจะสมหวังไหมคุณนิชานันอืมไพ่ Tower โอเคเพื่อนๆที่เป็นราศีเมษช่วยถามแทนเพื่อนๆกันได้นะคะ ค่อนข้างยากค่ะคุณนิชานันนะแล้วเผลอๆเนี่ยอยู่ๆเขาก็จะเหมือนกับว่ามีปัญหาเนี่ยจะมีปัญหากันเร็วๆนี้ด้วยนะคะคือเกิดความเข้าใจผิดเขาเข้าใจผิดในตัวเรา นะคะต้องต้องระมัดระวังอยู่ๆก็เข้าใจผิดในตัวเราขึ้นมาเนาะ โอเคนะคะพูดคุยกันได้นะทุกคน ต่อไปสถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้าง โอเคสถานะไม่ชัดเจนคนที่คุยคุยกันอยู่ที่กำลังจะพัฒนาไปเป็นแฟนอะนะ จริงๆสถานการณ์พวกคุณแฮปปี้กันอยู่นะมีความสุขเหมือนกันนะคะแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาหนึ่งดาบก็คือว่าเขาเองก็ตอบโจทย์อย่างชัดเจนกับคุณว่านี่มันยังเป็น open relationship อยู่นะคือมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดชัดเจนไม่ได้เพราะว่าเขาเองเหมือนกับว่ายังไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งต้องระมัดระวังว่าความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าเขานั่นแหละมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่าเขายังไม่เคลียร์นะคะ อืม อ่ะ เขายังไม่เคลียร์ เขายังไม่เคลียร์ว่า ตัวเขาจะเอายังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นรักซ้อนเหมือนกันนะคะหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่แอบมีอยู่แล้ว แล้วมีความรู้สึกพิเศษกับใครคนหนึ่งอยู่นะคะเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณคะคนที่คุณรู้สึกพิเศษด้วย เขาพยายามจะหาเวลาเพื่อที่จะปรับตัวเข้ามาหาคุณหรือคุยกับคุณมากขึ้น เออคุณทั้งสองคนอาจจะเคยรักๆเลิกๆกันหลายครั้งแล้วใช่ไหมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เลิกกันคบกันหายกันไปกลับมาใหม่ นะคะหลายครั้งแล้ว อืมอุ้ยบางคนถึงขั้นเคยแต่งงานกันไปแล้วหย่าแล้วแล้วกลับมาลองกลับมาคุยกันอีกครั้งเนาะอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะหรือตอนนี้คนคุยของคุณเขากำลังจะแต่งงานแต่คุณก็ยังคุยกันอยู่อ่า อีกกรณีหนึ่งก็คือความสัมพันธ์นี้โอกาสที่จะชัดเจนค่อนข้างยากในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อย โอ้โหมีโอกาสที่จะใครคนหนึ่งจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์คุณหรือเขา โอเค เป็นเขาค่ะ เป็นเขาจะมาพูดคุยกับคุณอย่าง ตรงไปตรงมาว่าเออมันจบมันหยุด เพราะว่าเขาจะต้องไปเลือกคนของเขาหรือคนที่เขาอยากจะเลือกคนคนนั้น นะคะ บางคนเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สามเหตุการณ์นี้บางคนเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สองเลย บางคน อันนี้พื้นแต่พื้นดวงชะตานะ แล้วแต่ว่ามัน เอ่อในทักษาจรของดวงชะตาของคุณในเดือนในปีนี้เป็นยังไงบางคนดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นกาลีพอดีก็ อาจจะเร็วหน่อย นะคะ เร็วหน่อยเกิดขึ้นเร็วหน่อยเนาะอืม อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ใบสุดท้ายของสถานะไม่ชัดเจนแล้ว หลังจากที่ห่างและจบคุยเคลียร์กันไปคุณจะเป็นยังไง โอเคดีนะ คุณมุ่งหน้ามุ่งตาไปทำสิ่งใหม่ ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ ส่วนเขาล่ะ เขาก็ต้องทำในสิ่งที่เขาทำแต่ว่าเขาก็เหมือนฝืนๆเหมือนกันนะ The Fool ดูแล้วในอนาคตมี return แน่ๆ แน่นอนใช่ไหมล่ะ นี่ไง มีการ return แน่ๆนะคะ แต่ว่าเป็นว่ามันมีเกณฑ์ที่จะ ห่างและจบกันไปในเดือนนี้ด้วยนะคะ โอเค มา ทีนี้นะคะ ราศีเมษได้จากคุณ เอ่อ ชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ อืม นะคะ นามสกุลศรีหวงศ์ใช่ไหมหมออ่านผิดขออภัยนะ โอเค คุณศรีหอ่า โอเค คุณเอ็นแล้วกันนะคะ ขอใช้ตัว เอ็น นำหน้าเขาถามเรื่องความสัมพันธ์ที่จบลงไป ตอบให้คุณเอ็นก่อนนะ โอเค ราความสัมพันธ์ที่จบลงไป อ๋อ เขาเป็นคนราศีเมษด้วย ความสัมพันธ์ที่จบลงไปมันจบแบบจริง ๆ หรือยังคะ โอ้ โอ้ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เขาจะกลับมา เพราะว่าเขาก็มีใจให้กับเราเหมือนกันนะคะ เขายังมีใจให้กับเราเหมือนกันนะคะ อืม แล้วการกลับมาของเขา เขาจะใช้เล่ห์กลหน่อยนะ ใช้วิธีการหน่อยนะ เขามีคนอื่นหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ เขากำลังไปตัดสินใจเรื่องความรักของเขาอยู่อะ แต่กลับมา เขาไม่ได้กลับมาคนเดียวอะสิ มีคนมีคนอื่นกลับมาด้วย แต่เขายังรักเราอยู่ เขากลับมาทั้งนั้นเพราะว่าเขายังรักนะคะ อืม ประมาณนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนราศีตุลราศีมีนก็ได้นะเนี่ย อืม หรือเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ โอเค ทีนี้ถามแทนนะคะ หุ่นน่ารักมากเลยช่วยกันถามนะคะ ชาวราศีเมษ ถ้าจะถามถึงความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว มันจบแบบจริงๆหรือยังสำหรับชาวราศีเมษโอ้โห เจ๊ โอเค ชาวราศีเมษชัดเจนมากว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้วอะแล้วสิ่งที่มันกำลังจะจบในเดือนนี้มันจะจบลงไปไม่ต้องคาดหวังเลยเดือนนี้ อยู่ standby กับชีวิตเลยแต่หมอทายว่าเดือนหน้ามีซีรีส์นี้ยังไม่จบมีต่อ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันมาดูกันแต่เอาเป็นว่าเดือนนี้เราปล่อยเซอร์เลยปล่อยชิลเลย จบก็คือจบให้มันจบไปให้หมด นะคะอืมส่วนเรื่องของคุณเอ่อคุณเอ็นเนี่ย ไออนาคตมีเกณฑ์กลับมาแต่ว่าปล่อยจอยเลยนะคะเดือนนี้ก็ปล่อยชิวๆไปนะคะไปไรมากนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือบางคนความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะเขาเองอาจจะมีการบินไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดหรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำงานนะคนทุกคนดูสิหมออ้วนมากอ่ะกินแต่แป้งกินแต่เบอร์เกอร์โอ้ย เดี๋ยวจะกลับมาฟิตหุ่นกลัวจะตุยก่อนวัยควรนะคะทุกคน อ่ะโอเค <laughs> ทุกคนบอกมาบ่นหรือว่าอะไรเนี่ย โอเคอ่ะไปต่อค่ะ สถานะคนมีคู่นะคะเอาสั้นๆแล้วกันเนาะคนมีคู่นะคะโอเค ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงสามใบเลยนะคะในเดือนนี้นะคะ โอเคอ่ะ ปัญหาให้ระวังสามอย่างเลยก็คือหนึ่งเรื่องการพูดคุย การเจรจากันนะคะในเดือนนี้บางคนจะเอาอีกอย่างฉันจะเอาอีกอย่างฉันจะคุยอีกอย่างเธอจะเอาอีกอย่างอีกคนนึงคอยสั่งคอยออกคำสั่ง ปัญหาส่วนใหญ่ของพวกคุณจะเป็นแนวนี้จะมีอีกคนนึงถูกกดขี่เอาไว้อีกคนนึงคอยรับคำสั่งอีกคนนึงคอยสั่งอย่างเดียวฉะนั้นต้องไปแก้กันแล้วทุกอย่างมันจะไปในทางที่ดีได้ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอืมอ่ะโอเค นะคะก็อุ้ยแต่คนมีคู่ระวังนะจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์จะเข้ามาทางคุณบางคนเป็นชาวต่างชาติรักษาศีลเอาไว้ให้มั่นนะคะคบคบทีละคนนะประมาณนี้ นะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคก็ ประมาณนี้นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะก็เดี๋ยวหมอจะจบคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว จะเปิดคลิปต่อไปเป็นชาวราศีมังกรแล้วกันนะคะถ้าใครอยู่ก็ มังกรยังอยู่ไหมอ่ะ กี่ทุ่มแล้วนะ สี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าๆแล้วเนาะตอนนี้เมืองไทยโอเค อ่ะก็ลำดับต่อไปก็เป็นมังกรแล้วกันนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะ โอเค ไปต่อที่